พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงชาวราศีกุมในเดือนตุลาคม 67 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่า มันมีเรื่องของความที่เรารู้สึก burn out ก็คือเหมือนกับว่าเดือนนี้มันเหนื่อยเพลียเหลือเกินมันไม่ค่อยจะไหวแล้วนะคะ เดือนนี้อยากจะพักอะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังพักไม่ได้นะคะ ยังไงเราก็ต้องยังเราก็ต้องทำต่อไปอยู่ดีนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากให้ท่านระวังเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่อาจจะ นำสิ่งที่ท่านทำอะค่ะผลงานของท่านเนี่ยไปแอบอ้างนะคะ หรือว่าไปโชว์ว่าเป็นฝีมือของเขาเองนะคะ ก็จะมีเรื่องประมาณนี้นะคะในเรื่องของงาน ต่อมาเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะเลย เดือนนี้มันเหมือนกับว่าต้องมีปัญหาตัดจบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นท่านมีปัญหาเรื่องหนี้บัตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้มันจะต้องมีเรื่องของการปิดบัตร เรื่องของการ อาจจะกู้หนี้ใหม่เพื่อปิดหนี้เก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าเรื่องบ้านเรื่องรถหรือว่าเรื่องของบัตรเครดิตนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ เดือนนี้ ระวังเยอะๆเลยนะคะ เตือน มากๆเลยให้ระวังเรื่องของ ปัญหาเรื่องการเงินมากๆเลยมีปัญหานะคะ เรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ มันจะเหมือนกับว่าบางอารมณ์นะคะก็เรียกว่าดูแลกันอย่างดีนะคะ เรียกว่ามีความสุขกันดี แต่ว่าบางอารมณ์เนี่ยก็จะรู้สึกว่าอยากที่จะอยู่เฉยๆอยากที่จะอยู่ห่างๆอะค่ะ เพื่อที่จะเหมือนกับว่ามีเวลามีคิดในเรื่องของตัวเองนะคะ ว่าเราจะ ทำอะไรดีนะคะ หรือว่าเราจะ ไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีอารมณ์นี้เหมือนกันนะคะ มีเรื่องของคำว่าทิฏฐิ ความคิดที่มันไม่ตรงกันเรื่องของคนหนึ่งที่อยากที่จะ คุมอีกคนหนึ่งให้ได้นะคะ ให้อยู่หมัดอยู่มือ เพราะฉะนั้น มันก็เลยมีเรื่องของการ มันอาจจะไม่ลงรอยกัน ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้นะคะก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลย เดือนนี้ มันจะมีเรื่องของ ความที่เรา มีปัญหาเรื่องของความ สุขภาพเรื่องของเส้นประสาททั้งหลายอะค่ะเรื่องของ ระบบ เส้นประสาทนะคะ ท่านอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดนะคะหรือว่าเข้าโรงพยาบาล ได้เลยนะคะเดือนนี้อาจจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะในการดูแลสุขภาพในเดือนนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้นะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจารย์อยากจะให้ท่าน ร่วมบุญสร้างสาธารณกุศลสาธารณูปโภคนะคะทั้งหลายอาจจะเป็นร่วมสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างวัดนะคะท่านร่วมบุญบริจาคไปได้นะคะหรือเป็นมูลนิธิที่อะไรก็ได้นะคะที่ช่วยเหลือคนที่เขายากไร้อะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์